บอกเวลาด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าแม่หอมไม่ไปแม่หอมจะไม่ได้เจอคุณหมอตั้งนานก็หยุดตั้งหลายวันใจร้อนเนาะ
อืม
แล้วก็แม่เนี่ยเป็นคนลงคลิปก็ลงช้าเนาะ
ค่ะ
บางทีก็ไม่เอาลง ขับรถมาตั้งแต่โน่น มาจากผ่านมันก็บอกให้แม่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวตรงที่ซอยสวรรค์
อืม
และทีนี้แม่เอาของไปลงถนนคนเดินแม่กลับมามันบอกไม่เลี้ยวตรงนี้แม่ไม่เลี้ยวแม่เถียงสิริ
อืม
แล้วแม่ก็ไปซอยนู่นแล้วทีนี้
ค่ะ อ๋อ
มันก็บอกแม่เลี้ยวที่ซอยสนามบินแล้วแม่คิดว่าคุณหมออยู่ฝั่งตรงที่พยาบาลอยู่ฝั่งโน้นไง
อืม
ใช่ไหม ว่าแม่หอมเถียงสิริอีกก็เถียงก็มันไม่เอาฉันมาหลงไหม
อืม
ตลก คนแก่เนาะ ไหนนะเขาเห็นดีมากเลยเขาเห็นลูกตรงไหนนะ FC เขาเห็นเดี๋ยวก่อนเขาเห็นยิ่งกว่าเราก่อนนะ FC อ่ะ เหนื่อย
อ๋อ
สวัสดีเจ้า
ครับ อ๋อได้ยินเห็นน้องบอกมาเมื่อกี้
เฮ้ยคุณหมอจ๋า
พอดีผมแต่งตัวไม่เรียบร้อย
ไม่ต้องเรียบร้อยไม่ต้องคุณแม่ก็แต่งตัวอยู่กับบ้าน
วันนี้ โทษที พอดีติดเคสข้างในเมื่อกี้ครับ
เอ้ ยตายละตายละ
ยินดีครับผม
คุณแม่ขอตั้งกล้องหน่อยได้ไหมงั้น
<laughs> อ๋อได้ครับยินดีครับ
เดี๋ยวแม่ไปเอากล้องก่อนไปเอาโทรศัพท์โอ้คุณ FC อะรู้มากเลยคุณแม่ก็เรียบร้อยแต่แม่ก็นี่ไงอยู่บ้านทำกับข้าว
โอ้
รีบไปแม่หอมรีบไป
ครับผมครับผม
โอ้คุณหมอน่ารักเลยแม่
ยินดีครับยินดีครับ
กอดหน่อย
ครับผม
ถ้าลูกชายแม่นะเนี่ย
อ๋อได้ครับผม
แต่คุณหมอเกิด FC นะแม่ไปเห็นอันนั้นอะขออนุญาตเดี๋ยวไม่ได้ตั้งกล้องบอกว่าอัน คุณหมออะที่อวยพรวันเกิดอะ และ FC รู้นะว่าคุณหมอเกิดวันที่12หนูก็ถ่ายได้นะลูกถ่ายให้แม่หน่อย
ได้ค่ะหนูถ่ายให้
อ๋อ
ถ่ายค่ะหนูถ่ายให้แม่ดีกว่างั้นนะ
<laughs>